การที่จะเกิดสงครามประเภทสงครามโลกนะฮะที่มีประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแบบที่เราเห็นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะแทบเรียกว่าบอกเป็นไปไม่ได้เลยแต่ถามว่าแค้นนี้ต้องชำระไม่ต้องครับสำหรับทางด้านของอิหร่านเพราะว่าบุคคลคนนี้เป็นคนสำคัญมาก ด้านการเมืองระหว่างประเทศมันไม่เหมือนกับคนนะครับโหถูกรังแกถูกอะไรปั๊บโมโหจะสู้ตายเลยจะอะไรต่างๆเหล่านี้เรารวมกันไม่ใช่ครับมันจะต้องมีการพิเคราะห์ว่ามันคุ้มไม่คุ้มถ้าเล่นแล้วเราจะได้แล้วเราจะเสียอะไรจุดไหนจะต้องมีการวางแผนความเป็นไปได้สูงสุดอันนี้ที่จะเป็นปัญหาก็คืออันแรกเลย ก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกสงครามตัวแทนครับสงครามตัวแทนในที่นี้ก็คือแทนที่จะเป็นการเผชิญหน้าโดยตรงซึ่งอิหร่านเสียเปรียบในกรณีนี้ก็คือใช้เฮสโบลาใช้ฮุติใช้มิลิเทียก็คือกองกำลังในซีเรียและอิรักเนี่ยเล่นงานกองกำลังของอเมริกาในตะวันออกกลางอันที่สองนะครับอาจจะเล่นเลยเถิดไปจากตะวันออกกลางก็ได้เพราะผลประโยชน์อเมริกานะฮะในด้านทหารหรือเรื่องอะไรก็เยอะหรืออาจจะไม่ได้เล่นแค่ทหารอย่างเดียวพลเรือนสถานทูตก็มีกองกำลังนะแม้ในแอฟริกาตะวันตกในละตินอเมริกาก็คือเมนหลักๆผมเข้าใจว่าคงตะวันออกกลางแต่ว่าก็ไม่ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ในเล่นจุดอื่นโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือทำให้คนอเมริกันเกิดความกลัวเพื่อที่จะมาบอกว่าเนี่ยทำอะไรว่าไม่คุ้ม ในลักษณะที่สร้างปัญหาให้คนอเมริกันปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งอันนี้ที่บอกเป็นไปได้น้อยเพราะอะไรฮะมันเท่ากับเป็นกะอิหร่านฮะไปเชิญชวนสร้างศัตรูให้กับคนอื่นด้วยในยามนี้คุณควรจะมีพันธมิตรไม่ใช่ศัตรูเพราะว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่แค่น้ำมันสำหรับอเมริกาเท่านั้นเองน้ำมันนี้สำหรับตะวันตกแล้วในข้อตกลงหกฝ่ายที่อเมริกาถอนออกจนกระทั่งเกิดเป็นปัญหาอีกห้าประเทศซึ่งหนึ่ง สอง สามประเทศนั้นก็เป็น อี ยู นะครับฝรั่งเศสก็ยังสนับสนุนอิหร่านอยู่เพราะในกรณีคุณสังเกตดู อี ยู ก็ไม่ได้เข้าข้างทาง E อเมริกานะยังพูดออกมาเป็นกลางๆทำนองนั้นแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับน้ำมันที่ไม่ใช่ประเทศต่างๆเหล่านี้เพราะการทำแบบนี้นะฮะประเทศเดือดร้อนจริงแต่ก็ทำให้ประเทศต่างๆเดือดร้อนด้วยกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเชิญชวนอเมริกาเนี่ยเข้ามาเล่นงานโดยตรงเลยซึ่งดุลทางด้านของการการรบเนี่ยมันมันเสียเปรียบเขาอีกทางหนึ่งนะฮะที่มีความเป็นไปได้นะฮะสูงก็คือนอกจากที่เล่นตามจุดต่างๆแล้วนะฮะก็คือการเล่นพันธมิตรของอเมริกา แล้วก็พันธมิตรต้องนะฮะเล่นพันธมิตรอเมริกาเช่นซาอุดิอาระเบียเล่นยังไงคลังน้ำมันสิ่งที่คนอเมริกันยังตอบไม่ได้ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์คิดอยู่ขณะนี้ดูเหมือนว่าคิดผิด แต่ก็ต้องให้เวลาว่าจากนี้ไปอีกปีหนึ่งต่างๆการแก้แค้นของอิหร่านนะฮะมันรุนแรงถึงขั้นทำให้ผลประโยชน์ของอเมริกันเนี่ยถูกกระทบเยอะไหมอันนี้เป็นประเด็นสำคัญถ้าเกิดกระทบเยอะแสดงว่าทรัมป์เนี่ยคาดผิดไปแล้วครับแล้วผลประโยชน์อเมริกันคนอเมริกันกลัวผลกระทบต่อเลือกตั้งแต่ถ้าจากนี้ไปหนึ่งปีนั้นปรากฏมีครับแต่อเมริกาคุมได้ครับและสถานการณ์ตรงนี้มันเริ่มคลี่คลายขึ้นมาบ้างถือว่าทรัมป์เสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่ทรัมป์ทำนั้นจะเปลี่ยนแปลงเขาเรียกภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางเลยเพราะจะทำให้บริเวณนี้ซึ่งละอุอยู่แล้วเนี่ยละอุมากขึ้นต่อเนื่องอีกหลายหลายปีเลย คุณลองสังเกตดูถ้ามีบทบาทนะคุณดู สองสาม วันนี้นะครับ พูดในทำนองแค่ rhetoric คำพูดเท่านั้นเองแค่นี้วิเคราะห์ก็พอแล้ว แล้วถ้าเรามองนะฮะในแง่การเมืองระหว่างประเทศนะเรามันมีเรื่องของอะไรครับวิเคราะห์นะฮะในลักษณะที่เขาเรียก logical ทางจีนกับอเมริการัสเซียจะมีประโยชน์ก็ตรงไหนให้สองประเทศนี้มันวุ่นกันไปหมดเลย พอวุ่นกันไปหมดเนี่ยข้อแรกนะฮะเขาก็สามารถ ทางด้านรัสเซียได้ประโยชน์จากการวุ่นในตะวันออกกลางเดี๋ยวนี้กลายมามีส่วนร่วมเป็นผู้มีอำนาจแล้วนะครับร่วมกับทางด้านอิหร่านทำไงครับก็มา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 ช่วยทางอาซัด ทำให้นาโต้วุ่นเริ่มเป็นพันธมิตรกับทางตุรกีทั้งตุรกีเป็นส่วนหนึ่งของของของนั่นเพราะฉะนั้นเขาปล่อยให้ตรงนี้วุ่นและตัวเองฮะ ไป ขยายแสนยานุภาพทางด้านไหนครับยูเครนได้ไครเมียไปแล้วยูเครนกำลังบางจีนเองก็ดีใจเพราะอะไรครับจะได้แผ่เรื่องของอะไรฮะอิทธิพลทางด้าน ทะเลจีนใต้ด้านทำอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนี่เรื่องอะไรที่เศรษฐกิจตอนนี้ก็ย่ำแย่ เพราะโดย logic เนี่ยคุณลองคิดดูแต่ว่าเนื่องจากเป็นพันธมิตรเพราะว่าทั้งสามมันนี้นะมันจะมีการซ้อมรบเป็นครั้งแรกซ้อมรบทางเรือเมื่อประมาณสักไม่กี่เดือนนี้เขาเรียก naval exercise แต่ว่าการซ้อมรบนี่คุณลองไปวิเคราะห์คนที่เขาเชี่ยวชาญมันเป็นโทเก้นเป็นสัญลักษณ์ก็โอเคก็บอกอเมริกันเฮ้ย คุณมารังแกพวกเราเหรอฮะพวกเราเนี่ยรวมกันนะนะครับแต่จริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ที่จะมาทางทหารเนี่ยน้อยมากมันเป็น symbol เป็นโทเก้นว่าเฮ้ยเราจะนั่นกันมันเหมือนกับเป็น rhetoric มากกว่าที่จะช่วยเหลือทางด้านจริงๆ